เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็มาพบกันต่อ วันนี้มาช้าหน่อย เพราะว่ามีงานสองสี <laughs> คงจะรู้นะงานสองสีคืองานอะไร ก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นศัพท์คำศัพท์ใหม่ ในงานนี้เมื่อไวๆนี่แหละ เมื่อก่อนก็ไม่มีหรอกงานสองสีงาน ขาวดำอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ไม่มีไม่มีปรากฏ <laughs> เพิ่งจะมากดเมื่อปรากฏเมื่อไวๆนี่แหละ อาตมาก็เพิ่งได้ยิน เออ แล้วก็ เลย เอามาคุยกับเขามั่ง <laughs> งานสองสี <laughs> แล้วก็นี่จะคุยเรื่องอะไร เมื่อวานนี้คุยเรื่อง เอ่อ เชื้อเรื่อง วิธีการแก้ ทั้งของเชื้อของบรรพบุรุษเราเราเอง แล้วก็ของที่โดน เขากระทำไปรับเขามานี่บอกไปหมดแล้วนะ ถ้าอยากจะรู้ ก็ย้อนดูในคลิปหลังๆที่ผ่านมา คลิปของอาตมาเดินหน้าอย่างเดียว <laughs> อันนี้จะคุยเรื่องอะไร เอาธรรมะมั่งไหม เดี๋ยวจะหาว่าอาตมาไม่มีธรรมะอะไรเลยเหรอ โอ้ ถ้าพูดถึงธรรมะเรา นวโกวาทเนี่ยท่องตั้งแต่หมวดทุกกะยันโนน่ะ หมวดสิบ นะต้องท่องให้ได้รุ่นอาตมาเนี่ยไม่ใช่ ไม่ได้ท่องเลยนะท่องทุกกะคือหมวดสองตีกะคือหมวดสามจตุกะคือหมวดสี่ ไม่ใช่เอาแค่หัวข้อ หมวดอย่างนี้นะ พูดถึงธรรมภายในของเขาด้วย หิริโอตปะขันติความอดทนโสรจะความสงเงียม พร้อมอาตมาเนี่ยแน่นปึ๊ก รุ่นนั้นนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้หยิบมาปัดฝุ่นนานแล้ว ไม่ได้หยิบมาปัดฝุ่นนานก็ เข้าไปอยู่ในสมุดนวโกวาทหนังสือนวโกวาทอีกเหมือนเดิม ธรรมะที่เราไม่ค่อยได้ใช้ มันก็จะลืม เหมือนกับนักกฎหมายทนายความทนายความเนี่ย ก็จะว่าความทีเขาก็จะพลิกดูทีนึง ว่าว่ามาตรามาตรานั้นเขาว่าด้วยอย่างไร คดีอาญาคดีแพ่งเขาว่าอย่างไรก็พลิกดูใน หนังสืออีกรอบนึงคงไม่มีใครท่องใครท่องได้ทั้งหมดอ่ะ ตอนเรียนก็อาจจะท่องท่องเพื่อสอบเนี่ยให้รู้จะได้จะได้สอบได้ ธรรมะก็เหมือนกัน ตอนเรียนก็ต้องท่องให้ได้ คือไม่ใช่ อะไรนะ คือไม่ใช่ปรนัย เป็นอัตนัยล้วนๆ เขียนบรรยาย ต้องใช้ความเขียนการเขียนบรรยาย ต้องใช้ความจำที่ท่องมา จึงจะเขียนได้ ถ้าไม่ท่องไม่ไม่ท่องไม่จำมานี่ ยังไงก็สอบไม่ได้เด็ดขาด เพราะไม่มีใครไปเขียนให้เรา เราต้องเขียนเอง อย่างกระอย่างกระทู้เนี่ย ต้องเขียนบรรยาย แล้ว โอ้โห แต่ว่าสอนธรรมะเด็กสมัยนี้เนี่ย เรื่องกระทู้เรื่องเรียงความกระทู้ธรรมเนี่ย โอ้ เขาเก่ง รุ่นอาตมานี่ทำไมเขียนไม่ออกเลย ไม่รู้จะยกตัวอย่าง ไม่รู้จะเขียนอะไรไปประสบการณ์น้อย ความรู้แคบ ชีวิตยังเด็กอยู่ ความรู้แคบ เขาก็บอกเคยเขียนจดหมายลาครูไหม เคย นั่นแหละ ครูเขาก็แนะให้ขนาดนั้นนะนะ ครูอาจารย์นะเขาก็แนะ เคยเขียนจดหมายลาครูบ้างไหม ความจริงก็จดหมายลาครูจริงๆก็ไม่ค่อยได้เขียนนะ แต่ว่า เป็นตัวอย่างในการเขียนในห้องเรียนนั่นแหละ แต่ครูจริงๆนี่ขาดก็ขาดเลย สมัยนั้นนะนะ รุ่นนั้นน่ะ นักเรียนเยอะ อย่างโรงเรียนชุมชนบ้านไทรงามเนี่ย ชั้นหนึ่งนี่มีถึง ชอกระเชอนั่นมั้งเดินดู ห้องปหนึ่งกอไก่ปหนึ่งขอไข่ปปหนึ่งคอควายไปเรื่อย <laughs> ยันหอกยันชอกระเชออะนะ คิดดูที่ว่านักเรียนในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเมื่อก่อนนี่มันเยอะมากแน่น เลยล่ะ แต่ปัจจุบันนี้โรงเรียนน้อย นักเรียนน้อยไม่ใช่โรงเรียนน้อย โรงเรียนก็เยอะเหมือนเดิมนั่นแหละ อ่า โรง โรงเรียนผุดขึ้นเยอะ เมื่อก่อนมีที่เดียว อย่างใน ใน ในชุมชนไทรงามนี่มีอยู่ที่เดียว อำเภอไทรงาม อ่า ยังกิ่งอำเภอไทรงามเนี่ย รุ่นนั้นยังมีอยู่ที่เดียวคือโรงเรียนชุมชนบ้านไทรงาม ปัจจุบันนี้มีโรงเรียนเกือบทุกตำบลสมั่งเนี่ยนะ มีอยู่เกือบทุกตำบล ตำบลละหลายโรง ดังนั้นก็ ตัวนักเรียนก็เลยมีน้อย อืม ถ้า แต่อาตมาว่าถ้าพูดธรรมะจริงๆเนี่ย ปกติก็คนก็จะไม่ค่อยฟังอยู่แล้ว เห็นพระเขาก็เลื่อนหนีอยู่แล้ว <laughs> สู้พวกดารา พวกข่าวดารา พวกรายการรายการตลกนี่ไม่ได้ นะวิวแน่น วิวเป็น ห้าหมื่นขึ้นไปอ่ะนะ ถ้ายิ่งมีข่าวดาราทะเลาะกับคนไหนนี่โอ้โหสนใจ ตลกทะเลาะกับคนไหนนี่โอ้โหตรึมนะ <laughs> ยอดวิวเป็นล้านอย่างเงี้ย แต่ยังเห็นพระนี่ว้ายพระเลื่อนหนีเลย <laughs> เพราะว่าคนเนี่ยใส่ใจสนใจ ธรรมะน้อย เหมือนอย่างกับที่เคยพูดเมื่อครั้งที่ผ่านมานั่นแหละเพราะว่า ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้เอ้าเจ็ดโมงอีกแล้วอ่ะนะเจ็ดนาทีอีกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มามาเสริมต่ออีกนิดนึงก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่ อ่ะก็วันนี้ก็ขอ ความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร